ขณะนี้ในจิตเกิดแล้วดับแล้ว
ครับ
บังคับอะไรเลือกอะไร ขณะต่อไปก็เป็นขณะที่กำลังรู้แจ้งอารมณ์
ลองคิดถึงเสื้อ
ทิ้งลักษณะของจิตไม่ได้เลยค่ะ
คิดถึงดอกไม้
คิดว่าสั่งคิดว่าบอก
ครับ
คิดว่าทำแต่ความจริง ขณะนั้นจิตกำลังรู้แจ้งอารมณ์คือแต่ละคำแล้วก็ดับ คิดอีกก็คือจิตที่กำลังรู้แจ้งอารมณ์นั้นที่กำลังคิดแล้วก็ดับ
ไปแล้ว
จิตมีลักษณะเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นการประจักษ์แจ้งลักษณะของสภาพธรรมะนะคะต้องอบรมเจริญปัญญารู้ตรงตามความเป็นจริงถ้าปริยัติผิดเข้าใจผิดนะคะการประพฤติปฏิบัติก็ผิด
เป็นไปไม่ได้เพราะ
ขณะนั้นเป็นจิตที่คิดด้วยไม่ใช่เราค่ะ
ครับผมเพราะจิตที่คิดดับไปแล้ว
เลือกก็ไม่ได้ค่ะก่อนนั้นก็จะทำยังไงให้จิตนี้เกิดคิดขึ้นจะไปบอกเลยค่ะจิตนั้นก็ดับแล้ว เรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือจิต เพราะเหตุว่าความยุ่งยากหรือความสุขความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยค่ะถ้าไม่มีจิตแล้วก็จะไม่มีเลย ดีไหมคะ ถ้าไม่มีจิตเกิดขึ้น แล้วก็ต้องเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างคือไม่เที่ยงเลยจะสุขตลอดไปก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีจิตเลยก็คงจะปลอดภัยทุกประการนะคะลองคิดถึงขณะนี้เพราะมีจิตจึงต้องเห็นต้องได้ยินต้องเป็นสุขต้องเป็นทุกข์ต้องดีใจเสียใจแต่ถ้าไม่มีเลยนะคะเป็นความสงบอย่างแท้จริงคือไม่ต้องมีอะไรมาให้เห็นไม่ต้องมีอะไรมาให้ได้ยินให้ต้องคิดเป็นห่วงเป็นทุกข์เป็นกังวล แต่เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะคะเพราะเหตุว่าเป็นธรรมะ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงแล้วก็ไม่มีใครที่จะเปลี่ยนแปลงลักษณะของสภาพธรรมะได้เลย แต่ว่าสามารถที่จะเข้าใจถูกเห็นถูกในสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ซึ่งเป็นจิต